โอ้
โอ้ ขาดขาดเรียบร้อย
ยกเลย
โอ้
โอ้
โอ
ตบเขาเลย้ว่ะ
ตบเขาพร้อมเลย
โอ้เตะ
เตะเตะ
ดีนะ
เตะโอ้
เตะแล้ว
ตีเข้ามาท่าน
โอ้ ตีเข้ากัน
อ้าวออกยังวะ อ่ะ
อ้าวยก
ยกเลย
โอ้
อันนี้โอ้กุ้งไหม
มานี่
มันน้อยหลายดี
กุ้งอีกแล้วบอกมือ มึงว่านี่ก็กุ้งเลย
โอ้ซ้ำไงครับมือนี่ซ้ำไง
มือนี่เอาซ้ำไง
เออ
นี่ว่าสูบซาครับนี่เดี๋ยว
ปลาจังบ่เต้นออก
ลึกเอาสะดุ้ง ลึกสะดุ้งเอาปลาไปกินเสาของเสากัน
ดูมือล่างดูตีมัน
ได้ยังไงกัน
ตีรู้ไหม บอกมือเขาตลอด ฮึฮึแม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่ แม่นบ่
ไอ้แม่
โอ
โอ้
ย้กุ้งครับกุ้ง
ยกุ้งแม่
ดันลงมา ปาด
อ่า กุ้งนะเออ กุ้งกับปลา
นี่หนังนี่หนัง
โอ้ เลิกไปแท้ๆ มันเลิกน้ำเนี่ยเลิกขี้ตม
เออต้มลม
ฮะฮะเฮ้ยปลาหยังอ่ะ
มันดี โอ้
ปลาหยังคือเต้นดี
ปลาขาวครับ
เดี๋ยวจะไม่ยืนเท่านี้ดีกว่าไหม
ๆมาขี้ มาขี้หิน
เออ
โอ้
โอ้
โอ้ ขาดขาดเรียบร้อย ปาด
ครับ
โอ
เมื่อส้ภาพเลยบาทนี่
หมดเลยสะดุ้งผม
ขาดโอ้โหคอแง
เนี่ย ปาดไอ้ดับมองห้อยขาดบาทเนี่ย
โอ
ไหน้
ย
พี่น่ะ
ว้าเด็กขาดไปเลยนะ
ล้มกับปั้นใหญ่กว่ากับปั้นอยู่นะ
โอ้โห
นะ โอ
สองปองแล้วครับแล้วมือนี่สองปองแล้ว
้ย ดังขวก
โอ้
โอ้
ขาดขาดอีหลี
ขาดเลย
บาด
ตัวใหญ่คัก
ยกเขาขึ้นไป
สะดุ้งเอาบุยุไว้ปากคอไง
หัวซุบลงถึงดังพูดรถ
เออเอาผงซะ
ปรุงกันครับ
ฝูงฝูงฝูงเนี่ย
ปรุงไปปรุงมาเรียบร้อยแล้วนี่
เอา มัด
นะครับเด้อปรุงก่อน
มัด มัดฝูง เนี่ยแล้วไปปรุงไว้
ปรุงไป
เนี่ยมองเอ๊ะอยู่อันแถวมองรถเอเอลเนี่ย
เอาที่ลูก
เออรู้อีกข้างๆเลย
โอ้
โอ้
โอ้ยเดี๋ยว
ยังอ่ะ
มีสิไล่คุบป่าอันนั้น
ครับสะดุ้งสะดุ้ง เอ้ย นี่นี่แล้วให้ไป
อีเขียวบ่
โอ้ไฟไหม
พูดอ่ะ มาพูดแล้วมาพูดแล้ว
ไปผุนล่ะ
หอดพูดแล้ว
เอาอยู่นี่ละ
เด้รู้ครับ
อ่ามาไหม ปลาเสี่ยม
เตรียมเตรียมครับ
กับปลาขี้เดือด
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งกุ้งกุ้งอีกแล้วมั้ย
เจ้าของกุ้งมาหลายว่า
<laughs> กุ้งกุ้งกุ้ง <laughs> เจ้าของกุ้งมาเลยมีกุ้งวะ <laughs> อย่างเงี้ยเลย
เออแบบนี้นุ่มเลย
อืม
ดีกว่า
เอาแล้วบ่
อืม
บึ้มไหมบ่บึ้มเอากุ้งก่อน
อ่า กุ้งกับปลาขาวมีอยู่
น้อยก่อนครับปลาน้อยก่อน เดี๋ยวเอาน้ำไป
ตักน้ำอีกแล้ว
ไปเลยน่าไปเลย
โอ้ปอง
ปวงขาดนะ
อืม
อ่ามีปองขาดเนาะหันนี้เลย หมุนหนี
เออเทียบฟัง
เสียฟังเสียฟัง
โอ้ ปลา
อะไรคือว่าเมื่อกี้
เสียงไม่เดี๋ยว เจ้าเสียฟังไหมเจ้า
อืมเนี่ย
อะไรเขาเลยเออ
อืม
โอ้
โอ้
ออกไปแล้วตัวนึง
ออกแล้ว
ยังครับปลาตองอันนี้
เอายังยัง
ตองปลาตอง
ยังปลาตอง
เอาตอง
สั้นเอากุ้งแล้วไหม
กูน่ะ
เออตักไปเลย
ตักรถ
เห็นดอกเห็นเข่งมีน้ำ หัวอยู่ดอก
อ่าปลาตอง
เข่งห้วยดอก
<laughs> โอ้ ลงมานี่แห้งเลิก
อืม
โอ้ตีทางนอกครับตีทางนอกตีทางนอกอันนี้
อ๋อนี่เด้ปลาคอ
คอ
พอครับพอ
ปลาตอง
ออกไปครับ
น่ะ <laughs> เพิ่นเอาสมพ่อเพิ่นเอาซ้ำใหญ่มากเนาะ ออกบ่ได้
คออยู่เลย
เดี๋ยวขั้นยังไง
เอาวะ
เอาเลย
ฟังไหมโอ้ยครับปลาขาวครับ
บุมบัมบัม
ปลายัง ปลาขาว
กุ้งครับ
ขาวปลาขี้เดือด
เอาเลย
กุ้งกะลาย
ไปยังไปยัง
ยังบ่ถึง
เมื่อนะตัว
นะ มันตัวบ่แห้งหมด
ขาด หลายอยู่จ้ะอึบ อึบ
เอาไปเลย
ปัง
อืม
อืม
ปัง
อืม เอาหลอดป้องขาดเนี่ยมา
โอ้ฟองขาดตรงนี้เลยยัง
ไปแล้ว
โอ้ได้เลย
อ่าได้ปลาตอง ตัวหนึ่ง
จับอีกแล้วครับเนาะ
ห้างเลยอ่ะ
นี่ละใกล้ๆเนี่ยดูลงไป
โอ้น้ำ โอ้ เหยียบปลา
ยกเลย
โอ้
โอ้
โอ
ตบเขาเลย้ว่ะ
ตบเขาว่ำเลย
โอ้
ปลาตองกับปลาสูด
เดี๋ยวนะครับเด้อหนักหนักหนัก
นักบ่
หนักหนัก
อ่ะเดี๋ยวย่อซอย
โอ้ป่ายังไง
อ่ะย่อซอย
เออ
โอ้
โอ้
คุณน่ะ
โอ้ปลาสูดใหญ่
ดูดู
ปลาสูดใหญ่
โอ้
อืม
กับปลาตองเนาะ
เออ
โอ้โอ้้เกือบยกไม่ขึ้น
โอ โอ้ ตกบวก
เอาเลยอีก
มาเลย
อ่ะยกเลย
อืม
ตัดละ
อืมแน่
เรียบร้อยโอ้
มีอยู่ปลาเสื่อม
ของแถมมาแล้วเริ่มมาแล้วครับของแถมเริ่มมาแล้ว
เสื่อมปลากระแยง อะไรแม่ปลากระแยงเอาหน่อยยัง
นั่นดิเบิดเลย
น้ำใหม่ นี่ ปลาเสื่อมปลากระแยง
ตีนตีนตีน
ดังเอียดเอียด อือหือ
ตีดังตีดังตีดัง
เอาเลยยกเลยเตะเตะ
เตะ
ตีดัง
เตะ
เตะเตะแล้วเตะ เตะ เตะแล้ว
ตีเข้ามา
โอ้ตีเข้ามา
อ้าวออกยังว่าเอาป้องขาดออกในยัน
นี่ละ โอ้
ว้าย ว้าย
อือ
อืม
นั่น
เออนั่น
โดดแล้ว
ลงพอดีว่ะ
พอดีเลย
เอาพอดี
อืม
มันเป็นฟังเป็นฟังอย่างกลาง
อิหยัง
ตำเข่ง
อะไรตำเข่ง
เอาคุณเขาแล้วไอ้ยัน
อ่ะ เตะแล้ว
อือฮึโอ้
โอ้
ย
ลูกพี่ทับศอกไว้นะแม่
ใครอยู่มันตำหนาว
โอ้ บ่ทันสักตัวเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อุบาทอุบายป่า แล่นตำฮอดคน โอ้ ปลากระแยงเอามันติดด่าง
เออเนี่ยลงกัน
อ่า
เออ
เสื่อมกระแยงปลาตอง
พี่ย่างเที่ยวฟังเนี่ย บ้านนี้จังจังย่างย่างขึ้นอีกย่างขึ้นอีกหน่อยนึง นั่นละขึ้นนั่นละถึกแล้วถึกต้องแล้ว
อ่ะเอาเลยยก
โอ้โอ้โอ้ปลา
ถึกต้องแล้ว
โอ้ยหมดเลย
ตองปลาตอง
นะครับแล้ว
ไป
ปลาตอง
ปะตองปะตอง
ไม่ต้อง
ยกขึ้นอีกได้สุดมือ เห็นไหม
อ่ะ
ครับ
ปลาตองนี่
นี่ เออ
อ่ะ อู้
เจ๊ไป
ยกเนี่ย เอาแล้วไปกิโลของเนื้อ
ยกเลย
ชิไปใส่เลย
ไอ้ เอา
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 เลียนไก่โค้ง
ลงปอง
มัดไว้เลยนะ
เออปองไงพอ
ครับ
มันปองไงอะฮะ ล้มกับปั่นเลยเนี่ย
นะครับนะนี่เนี่ยครับวิธีฝูง
มัดเอาเลยติ เอาบัดนี้ค่าถุงมือ เดี๋ยวใจเย็น ปลาน้อยนั่นได้เหมือน โอ้
อ่ะ
ห่วยไปเสียบ่ได้
เอา ได้ปลาขาวหน่อยตัวหนึ่ง
คามัด
ได้ยัง
ทางไหน ทางพี่บ่อย
นี่บอกครับเมื่อกี้นี่ละ
บอก
โอ้ให้ดูอยู่แล้ว
ทางทางนี้วะเอาเจ๊ลั่นเลยเจ๊
นะครับนะ
จะไปไหน
เอา ยันปลาเขาแล้วเนี่ย
<laughs>
เอา
โอ้โห
โอ้นั่นนะโอ้เดี๋ยว
ซ็อกเกอร์
ซัตเตอร์
ครับครับ พอครับครับครับ
ซัตเตอร์
ชักเกอร์กับ
อ่ะ
เอ้ยกุ้งไหม
ปลาคอ
ปล่อยปลาข้อเล่นน้ำก่อนอ่ะ
เอาชักเกอร์กับข้าอยู่เนาะ
ซัตเตอร์ปล่อยไว้
บ่ปล่อยบ่ได้เด้อยุ้มสะดุ้งขาดเลยเด้อ
อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนอ่ะเอาปลาคอก่อนอ่ะ
อ่ะ
อ่ะทีนี้มือปนหนึ่งเลยอ่า
อ่ะปลดปลดแล้วเนาะ
ปลาซักเกอร์ได้นี่
เผาครับเผา
โอ้ยงงบอกคอยไง
เอาดินแห้งอีหลีเด้คือปลาคอเนี่ยเนาะ
เออ
อู้ไล่ไหมงามเลยวะ
อ่ะ
ฮะโอ้เดี๋ยวสะออมเด้อ
ปล่อยไหมครับ
<laughs>
นี่ละนี่ละ
นี่ด้วยครับจังบานนี้ละ
เอาละครับทำกัน
เอาพอแล้วพอแล้ว
ไล่แล้วพอแล้ว
เอิ่ม
โอ้
โอ้ย
อ่ามีอยู่มีอยู่
ปลาน้อย
ครับกุ้งกุ้ง
ปลาน้อยอยู่
โอ้ได้การได้การน่าจับ
ได้ใจบ่
ได้ใจเลย
ต้องไม่ยัน นี่ปลาปลาคืนละ
ปลาขับคอง
พี่น้องพี่น้อง
ปลากระจกว่าเขาเจ้าเอิ่น
ปลากระจก
ปลา
อีกเรื่องยางถึงเรื่องอีก มาเลยป่วย
มาแล้วมาแล้ว
บึ้มไหม โอ
โอ้บึ้มเลย้
ยกุ้งครับนี่จะกุ้งไป
ตั้งไม่ตั้งไม่
ไม่ไม่ไม่มึงเลยเนาะ
มันครับมันมันเอาอีกเฮ้ยยกไป
เป็นเป็นหัวมาแถวหัวสูบมาตั้งเลย อึ๊บอ่า
นี่คือเลย
สี่อะไรเลยนี่
เนาะเอาเอาพี่
ตั้งเลย ยัน
นี่เนาะ
สูบหมูแล้วเออ
ฟังไหม เฮ
โอ
นั่นน่ะ
้ยครับคุณน่ะ
้
ปากกันยัง เริ่มไหลแล้ว
อ่า
อ่า นี่ได้หมดยัง
พี่ลูกพี่ อ่าเล่นไม่อยู่เนาะ
ใส่มา เอาเปล่าได้คุณลังกี้
เอาไหม
ได้คุณเล่นนี่
เนี่ย
เออ
อืมปลาน้อยครับน้อย
โอ้
โอ้บอกคนนี้
โอ้ฟาด
ถือ ครับคุณยัน
อย่าฝ่าเด้อดิ
ตักได้ปะ
ได้เวลา
ไม่ได้ ผู้ลมถือบวกเลย
เขามาบ่ได้พี่มาทางตุ่มอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เด้อเอาเอา
เอา
ตังตำเลยเนาะ
มาดิ
เย้
ถึกลุมซาไว้
มายังกัน
ปลาคอ
เขาหน่อยรถ
ปลาคอกับ ปลาขาว
โน่นผุนละบ่
ลูกกุ้มลูกกุ้ม
เออไป ใหญ่ที่ไปเรื่อยเลย
ครับ
โอ้โหทีเลย
ไปเลยสิ
เสียทางไง
ไปเลย
หยาแท้หยาแท้หยาแท้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
โอ
อืม
อ
โอ้
ื
้
ม
ย
ย เอาหน่อย
นี่
มา มาเลย
นี่ปลาคอปลาขาวเอ้ยพุ่นน่ะปลาอีไทย ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยกุ้งไม่เอา เห็นไหม
อ่ะเลย
เอาไว้หั่นละอย่าไปเฮ็ด โอ
โอ้ยหลุดขั้นไกลครับ
้ อ่าได้อยู่ปลาเสื่อม
เชื่อม
ถูกตั้งใจ
เชื่อมกุ้งอะไรเนี่ย สามครั้งสี่ครั้งผ่านไป
ปลากระแยงบ่
ผมยังตักอย่างแบบไม่ต้องตัก
มันตักยาก นี่ปลาเสื่อม ปลาขาว
โอ้งามงามงาม
รอบนี้ เอาแล้วไอ้ไอ้ยันเขาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวว่า
อืม
โอ้โอ้
โอ้
อืม
อบอบอบ
โอ
นี้่อ้าวหลอดปองขาดอีกแล้ว
โอ้ยางเลย
ขาดไล่มองเลย
มองมองยางอะไรน่ะมันมัดบ่อยู่ยางมัดบ่อยู่
ถอดเอาเลยนะ
อ่ะ อ่า
อืม
เดี๋ยวมัดกันเลยครับเด้อ
อ่ะ
ถอดก่อน
ขอดมัด
มัดอีกแล้วแล้วเรา
มัดเลยมัดเลย
อืม เราจะงอมเริ่มแล้วเริ่มจะงอมแล้วเริ่มจะบอนดีแล้ว
คนกวนบ้านดีอะ
เดี๋ยวเนาะ
อย่าเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปตองแล้ว
ฮะ
โอ้น้ำของทางจริงเลย
<laughs> อะไร นี่บ่
เออ หาแบบหารถ
เรียบร้อย
หารถไป
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้โ
โอ้
เอ้
ห
ประคอครับประคอ
ยบาดนี้ทั้งปลาคอปลาตอง
โอ้ประตองคู่
มีกันมี
ปลา ขับของ นั่นนี่หมด
เย่
<laughs> สามบาท
ไรลงไปเลย
นี่ปลาคอปลาตองจ้า
ลายเนาะ มาหน่อยลายครับงาม
บอกนะ
ปลาน้อยลาย
งมมัน
เขาต้องเอาจังสีเนาะมันจะงาม
เออ
นี่เลย
ยันไล่เห็นนั่นน่ะไล่ขึ้นไล่ถึงกำแพงไว้ เอาไปยกเลยนี่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นั่นน่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โอ้
นี่มีอยู่ปลา
นี่ครับนี่
ปลาน้อยปลาขาว
อย่างเงี้ยมันกันหรอก
ไปใส่ละสะดุ้ง
เงี้ยปากค่า
สะดุ้งหมุน
ปล่อยรถสับปะเนี่ย
ไปเลยผมจะจับออกไปเงี้ยเลยเ
อ่า
มันจะขาด
สียเวลา
อ่า เดี๋ยวสะดุ้งเขาขาดไอ้ อืม
อืม
เดี๋ยวทางนี้บ่
ครับ
งานพร้อมเลยพร้อมตุ่มให้
เนี่ยเนี่ย
เอาไว้กันไว้ไว้กันไว้เออ
เขาละเขาการละ
อ๋อ
โอ้
ไม่เข้าจะไปไหนรถ
นั่นเด้
นะ
นี่ นี่ เอาน้ำเลี้ยงมันหอมมันจังมาดิน
อ่า
มันดี เรื่องหัวยาง เอ้า มิดจัดครับบาทนี่
อ้าวมีดแล้วครับ
ใส่ลูกกลางแล้ว
ไป
ไปกลาง ไม่รู้
ว้าว
โอ้ โอ้ย
อีกแล้วบ่ บ่อยู่อีกแล้ว
ขาด
ขาดที่บ่ขาด
บ่ถามมันลง
ขาดเลย
บ่ขาดปีนลงเลย
โอ้ย
ดึงดังลงเลย
ลอยเลยครับบาท ว่าจะเอาปลาไปต้มนะครับนี่ไม่ได้ปลาต้ม
เมื่อย บ่ทันได้ผ่าตัวเลย ได้แต่
เอาเอาไหม
อ่า
โอ้ย
<laughs> ถอนหายใจ เอา
นี่ละ
หัว เรื่องน้ำ
อ่ะ เอาไว้หันละ
ยันเลย ขอกลางละ หันหน้าหันหน้าหันหน้า
โอ้ โอ้
ออกหมดแล้ว
โอ
นี้
โอ่้
สั่นลงสั่นลง
เอ้ยบาทเดียวครับนี่
กูด่า
ปูปลาน้ำเต้า เอ้า
แล้วขาดอีกแล้วนะ อย่างเงี้ยไปเงี้ย
โอ้โอ้โอ้ต่ำ ปลา
โดนออกป่ะ
ปลาโดดต่ำงามขา
โดนยันต่ำน้ำป่ะ เออ
อ่า
โอ้ อืม
อ่ะเดี๋ยวไล่ให้แป๊บนึง
เอาเนาะครับเอาเนาะ
เอาละ
โอ้
เฮ้ย
เอา พอ
ปลาน้อย ได้อยู่